เหวงเลยครับโอ้โหโหโหนายจะขายด้วยวิญญาณของแกไหมตอบตกลงดีกว่าครับอยากรู้ไหนอะโล่แสน sub พี่ไหนโล่แสน sub พี่พี่อยากได้มาก เฮ้ยฟรีเพชรเหรออยากได้สัตว์เลี้ยงมากโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักขอตั้งชื่อว่าไอ้เจ้า บี บี เอ็กซ์ แล้วกันเหมือนใน Star Wars ไปโอ้ยน้อง บี บี เอ็กซ์ ตามเรามาด้วย น่ารักตัดต่อรัวเลย ต่ออย่างรวดเร็ว โอเคภาพเห็ดน้อยคอยรักหวังว่าจะช่วยดึงยอดวิวได้โอ้ยตอนนี้เด้งมาสามล้านนะครับผมสามล้านเก้าโหตอนนี้ทะลุไปสิบล้านแล้วครับ แต่พี่อยากรู้ว่าโล่ YouTube มันเอาจากไหนโหแต่โล่ YouTube นี้ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะทะลุสามสิบล้านแล้วตอนนี้โคตรจะดังบอกเลยเป็นไงกันบ้างครับน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าช่องของน้องๆมียอด sub กันเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับผมมาช่วยคอมเมนต์แบ่งปันความรู้สึกกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วอย่าลืม